สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เมื่อ 5 นาทีที่แล้วเอาวันนี้นะคะมีเมื่อกี้ตอนนี้มีพิธีกรมารับเชิญด้วยนะคะก็คือกาฟี่อยากมีผัวนะคะ แล้วก็ คือวันนี้เรางานเราจากที่เมื่อวานก็ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวยังไง ไปดูงานกันเลยค่ะ สวยมากสวยมากไปดูไปดูไม่แนะนำ
ไหนครับไหน
เอาไว้
อ๋อนี่เหรอ
มีลูกเสือสอง มีลูก
ทำคนเดียว
โอ้ย
ไม่ใช่
ทำคนเดียว
ฝีมือเนี้ยมันเป็นฝีมือที่กระจอกสำหรับเขานะถ้าเขาตั้งใจทำเนี่ยจะสวยที่สุดในโลกเลยเพราะว่าในโรงเรียนนี้เขาเป็นคนที่ระบายสีสวยที่สุดในโรงเรียนบุรารักษ์จังหวัดสมุทรปราการ ตอนนี้พวกเราก็กำลังดูนักบอลซ้อมบอลอยู่
ก็ไม่อยากจะพูดนะคะ
มาดูใกล้ๆ
ของเด็กป.3ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ม
ใช่
3/2ค่ะมาดูใกล้ๆเลย
ไม่ใช่มันไม่จริงแป๊บนึงตอนนี้พวกเรากำลัง on air สดอยู่ที่
บุรัสคูซอยปั๊มน้ำมันค่ะ
มึงอ่ะอีอ่ะเออมาอะไร
ถ้าอยากรู้จักพวกเรา
อะไร
หาได้ที่โรงเรียนบุรารักษ์จังหวัดสมุทรปราการ
ซอยปั๊มน้ำมันนะคะทางด้านหลังส่วนทางด้านหน้า
ตายแล้วเราอ่ะซอยปั๊มน้ำมัน
ชื่อซอยออกอะไรนะ ชื่อซอยอะไรนะทางด้านหน้า
ถนนสุขุมวิทสายเก่าซอย20 21
ใช่ค่ะ
นี่คุณมารายงานหรือว่าคุณมาดูงาน
แล้ว
มาดูงาน
นี่เหรอคะผลงานอะไรอ่ะ
ของสาร
ของเด็ก
ตายแล้วเราชิบหายเลยอันนี้คือ
สาม สวยงามมาก
ทำวันเดียวนะคะเขา คือว่าเขาสั่งมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วอันนี้ก็เพิ่งมาปั่นนะคะ
แล้วก็
ไม่มี
ไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยพบกันโอกาสหน้า
ไม่สมาชิก
สวัสดีค่ะ
เออ